สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Wuthering Waves เหมือนเดิมเช่นเคยครับท่านผู้ชมครับ ในวันนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมครับในเกม Wuthering Waves ที่ มีความน่าสนใจแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ ได้ของรางวัลที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวครับ ซึ่งกิจกรรมที่ ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับจะเป็นกิจกรรมที่ชื่อว่า Tower of Adversity นั่นเอง กิจกรรม Tower of Adversity นะครับจะเป็นกิจกรรมคล้ายๆกับ Dungeon โดยมีการ แบ่ง stage ในแต่ละระดับที่แตกต่างกันไปรวมถึงของรางวัลแล้วก็ monster ที่แตกต่างกันไปด้วยครับ โอเคเดี๋ยวเราพาไปดู ว่ากิจกรรมที่ชื่อว่า Tower of Adversity เนี่ย มีความน่าสนใจแล้วก็รายละเอียดยังไงบ้างครับ ซึ่งก่อนที่เราจะ มาลงกิจกรรมที่ชื่อว่า Tower of Adversity ได้นะครับจะ อยู่ในบริเวณพื้นที่ของจินโจวจากพื้นที่ด้านขวามือฮะ สังเกตดีๆครับ นี่คือพื้นที่ของเมืองจินโจวนะ เรามาดูทางด้านขวามือครับ ของแผนที่ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับ ตึกหรือว่า หอคอยนั่นเอง หลังจากที่เรา มาถึงหน้าปากทางเข้า ของกิจกรรมที่ชื่อว่า Tower of Adversity เรียบร้อยแล้วนะครับก็กด F ไปเลยครับเรามาดูพื้นที่แล้วก็ รายละเอียดด้านในครับสำหรับ กิจกรรมนี้ ซึ่งหลังจากที่เราได้เข้ามาแล้วนะครับก็จะมีการแบ่ง ในส่วนของ ระดับ ของ stage ในแต่ละด่านด้วยนะครับซึ่งจะมี monster ในระดับความยากที่แตกต่างกันไปครับ ทั้งหมด 3 ระดับหลักๆครับ โดยในแต่ละระดับ ทั้ง 3 ระดับเนี่ยก็จะมีแยกย่อยไปด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นระดับแรกครับที่ชื่อว่า Stable Zone นั่นเอง เรามาดูในส่วนแรกกันก่อนครับ Stable Zone ครับ ก็จะเป็น ระดับที่มีการแบ่งแยกย่อยมาอีก 4 ระดับด้วยเช่นกันโดยจะมีการแบ่ง monster ที่แตกต่างกันไปด้วยครับเรามาดูส่วนแรก ก็จะมี monster ในระดับเลเวล 35 แล้วก็ระดับที่ 2 ครับจะเป็นระดับเลเวล 40 นั่นเอง ต่อมาครับจะเป็นระดับเลเวล 45 ซึ่งแต่ละใน stage นะครับจะมี ธาตุของ monster ที่แตกต่างกันไปด้วยในแต่ละระดับนั่นเองครับสำหรับ Stable Zone แล้วก็ระดับสุดท้ายครับจะเป็น monster ในระดับเลเวล 50 นั่นเอง เรามาดูต่อมาครับจะเป็นระดับที่ชื่อว่า Experiment Zone นั่นเอง ในระดับ Experiment Zone นะครับ ปกติเนี่ยเรามาดูที่ Stable Zone จะมีทั้งหมดแค่คริสตัลแค่จุดเดียวใช่ไหมครับ เรามาดูที่ Experiment Zone ครับ จะมีแบ่งคริสตัลทั้งหมด 2 จุด โดยจะแบ่งเป็น Resonance Tower แล้วก็ Echoing Tower นั่นเอง เรามาดูในส่วนแรกกันก่อนครับ Resonance Tower ครับ จะมีการแบ่งแยกย่อยเหมือนกันครับ ทั้งหมด 4 ระดับเช่นกัน โดยเริ่มต้นที่ระดับเลเวล 50 เลเวล 55 เลเวล 60 แล้วก็จบด้วยเลเวล 70 นั่นเอง จะเป็นบอสที่ชื่อว่า Thundering Mephis ครับ เรามาดูคริสตัลถัดมากันบ้างครับ จะเป็นคริสตัลชื่อว่า Echoing Tower ครับ จะแบ่งแยกย่อยทั้งหมด 4 ระดับเหมือนเดิม โดยมีการแบ่งระดับ monster ตามระดับเลเวลแล้วก็ธาตุที่แตกต่างกันไปด้วยทั้ง 4 ระดับครับ ในระดับแรกของ Echoing Tower ก็จะเป็นระดับเลเวล 50 ไปจนถึงระดับเลเวล 70 ด้วยเช่นกันครับ แล้วก็ระดับถัดมาครับ ระดับสุดท้ายจะเป็นระดับที่ชื่อว่า Overdrive Zone นั่นเอง Overdrive Zone นะครับจะเป็นระดับที่มีความยากของ monster แล้วก็ระดับเลเวลของ monster สูงกว่าระดับอื่นๆที่ผ่านมานั่นเองครับ แต่เงื่อนไขครับก่อนที่เราจะสามารถมาถึง Overdrive Zone ได้นะครับ จะมีหนึ่งเงื่อนไขครับในการที่จะผ่านมาสู่ stage นี้ได้เนี่ยจะต้องเคลียร์ในส่วนของ Hazard Zone ให้ได้ก่อนครับ เดี๋ยวเราพามาดูครับ Hazard Zone จะเป็นระดับในการเคลียร์ stage ที่แตกต่างไปจากจุดอื่นนั่นเอง Return นะตัวนี้ Overdrive Zone นะครับจะเป็นระดับสุดท้าย เรามาดูที่ด้านซ้ายล่างครับ Hazard Zone จะต้องเคลียร์ Hazard Zone ให้ได้คริสตัลทั้งหมด ครบทั้ง 3 คริสตัลนั่นเอง โดยคริสตัลส่วนแรกครับก็จะเป็น Resonance Tower Hazard Tower แล้วก็ Echoing Tower ครับ โดยทั้งหมด 3 ระดับนี้นะครับหลักๆเนี่ยก็จะมีการแบ่งแยกย่อยทั้งหมด 4 ระดับเหมือนกันครับ ตั้งแต่ระดับเลเวล 70 ไปจนถึงระดับเลเวล 90 เรามาดู Hazard Tower กันบ้างครับ ก็จะมีระดับ monster เนี่ยอยู่ในระดับเลเวล 100 ทั้ง 2 stage ย่อยเลย แล้วก็ในระดับของ Echoing Tower ครับ จะเป็นการแบ่งแยกย่อย 4 ระดับเหมือนเดิมจากเลเวล 70 ไปจนถึงระดับเลเวล 90 นั่นเอง ซึ่งเงื่อนไขนี้นะครับจำเป็นจะต้องเคลียร์ Hazard Zone ให้ได้ก่อน ถึงจะสามารถปลดล็อก stage ในระดับ Overdrive Zone ได้ เรามาดูว่าของรางวัลในแต่ละ stage กันบ้างครับ หลังจากที่เราไปดูรายละเอียดของ monster ในแต่ละ stage ต่างๆกันบ้าง เรามาดูของรางวัลของแต่ละระดับกันบ้างครับ เรามาเริ่มที่ระดับแรกกันเลย จะเป็นระดับที่เรียกว่า Stable Zone ครับ โดยของรางวัลนะครับก็จะมีทั้งหมด ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะ เรามาดูครับสิ่งแรกที่เราจะได้รับเนี่ยก็จะเป็น Astrite ครับ แล้วก็จะเป็น Shell Credit แล้วก็รวมถึง Hazard Record นั่นเอง เดี๋ยวเราจะพามาดูครับว่า Hazard Record เนี่ยมีความน่าสนใจยังไงนะ มีความพิเศษ คล้ายๆกับไอเทมที่ชื่อว่า Data Set เหมือนกันครับ นี่คือของรางวัลสำหรับ stage ที่ชื่อว่า Stable Zone นั่นเองจะได้ Astrite แล้วก็ของรางวัลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Resonance Potion รวมถึง Energy Core แล้วก็รวมถึง Premium ขออภัยครับเป็น Advanced Seal Tube ไปด้วยนั่นเองครับ นี่คือของรางวัลของ Stable Zone ครับ เรามาดูระดับถัดมากันบ้าง ของรางวัลของ Experiment Zone ครับ ดูที่มุมขวาล่างนะครับ คลิกดูก็จะเป็น Astrite รวมถึง Shell Credit แล้วก็จะเป็น Hazard Record เหมือนกันครับ ของรางวัลค่อนข้างเยอะครับในแต่ละ stage หลังจากที่เคลียร์ไปแล้วเนี่ย จะเป็น Astrite หลักๆนะสำหรับกิจกรรมตรงนี้ฮะ เรามาดูต่อมากันบ้างครับ Hazard Zone จะเป็นระดับที่มีความแตกต่างจากระดับที่ผ่านมา ตรงที่ระดับ Hazard Zone เนี่ยจะมีการรีเซ็ตทุกครั้งนะครับ ในแต่ละรอบเนี่ยก็จะมีการเคลียร์คะแนนทั้งหมด 3 เสาหลัก ไม่ว่าจะเป็น Resonance Tower Hazard Tower หรือแม้กระทั่ง Echoing Tower ด้วยเช่นกันครับ นี่คือความแตกต่างระหว่าง Stable Zone Experiment Zone Overdrive Zone แล้วก็นี่คือความแตกต่างของ Hazard Zone นั่นเอง เรามาดูครับของรางวัลของ Hazard Zone กันบ้าง ในระดับ Hazard Zone นะครับ stage นี้ก็จะมีของรางวัลเป็น Astrite เหมือนเดิม ได้ Shell Credit แล้วก็จะเป็น Hazard Record เหมือนเดิมครับ แต่จะมีความแตกต่างจาก stage อื่น เพราะว่าจะมีการรีเซ็ตคะแนนในแต่ละรอบทำให้สามารถมาลงได้หลายๆ รอบนั่นเองครับ ทุกครั้งที่มีการรีเซ็ตสำหรับ stage นี้ เรามาดูระดับสุดท้ายครับ จะเป็นระดับที่เรียกว่า Overdrive Zone นั่นเอง ในระดับ Overdrive Zone นะครับ จะมีของรางวัลที่เป็น Astrite แล้วก็น้ำยาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Resonance Potion Energy Core รวมถึง Advanced Seal Tube แล้วก็ที่น่าสนใจที่สุดก็จะเป็น Hazard Record นั่นเองครับ นี่คือของรางวัลที่น่าสนใจสำหรับใครที่ยังไม่เคยมาลงนะครับ ก็อาจจะมาลองลงสักหน่อยครับ เพราะว่าได้ของรางวัลที่น่าสนใจเลยทีเดียวคุ้มค่ากับการมาลงสำหรับใครที่มีตัวละครหรือว่า Resonator ที่มีการทำไอเทมให้มี damage แล้วก็ศักยภาพในการเคลียร์ dungeon นี้ได้ก็สามารถรับรางวัลไปได้ง่ายๆเช่นกันครับ เรามาดูครับไอเทมเป็นหนึ่งไอเทมที่ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูที่ชื่อว่า Hazard Record นั่นเอง คลิปที่ผ่านมานะครับผมได้อธิบายในส่วนของ Data Set ไปแล้ว ในส่วนนี้ครับจะเป็นไอเทมที่ชื่อว่า Hazard Record นั่นเอง ซึ่งไอเทมชิ้นนี้นะครับก็จะมีความคล้ายกับไอเทมที่ชื่อว่า Data Set โดยเป็นการนำมาแลกไอเทมต่างๆในหน้าต่างฟีเจอร์ที่เรียกว่า Point Shop นั่นเองครับ ซึ่ง Data Set ที่ผ่านมานะครับจะเอามาแลกที่ Choice ของ Simulation Training Store แต่ในส่วนของ Hazard Record ครับที่ได้จาก Tower of Adversity ในแต่ละ stage เนี่ยจะสามารถเอามาแลกได้ที่ Adversity Exchange นั่นเอง ก็จะมีไอเทมหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Premium Joiner ครับ Phantom f e l i a n Bangel Echo แล้วก็เป็น Advanced Resonance Potion Advanced Energy Core Advanced Seal Tube หรือว่าสุดท้ายจะเป็น Shell Credit นั่นเองครับ นี่คือความน่าสนใจและก็ความพิเศษสำหรับไอเทมที่ชื่อว่า Hazard Record ที่มีความแตกต่างจากไอเทมชิ้นอื่นนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับกิจกรรมที่ชื่อว่า Tower of Adversity ก็หวังว่าข้อมูลตรงนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เรามาเล่นใหม่ แล้วก็ยังไม่มีข้อมูลในการประกอบในการเล่นสำหรับการลง dungeon หรือว่ากิจกรรมที่ชื่อว่า Tower of Adversity นั่นเองสำหรับวันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปถัดไปครับผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับกิจกรรมอะไรที่ทำให้ผู้เล่นหรือว่าคนที่เข้ามาเล่นเนี่ยมีข้อมูลในการประกอบในการเล่นได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ